ลุงหวัดแตงโมนี่เราลงก็คือช่วงปลายเมษานะครับ แล้วก็จะมาตัดในช่วงประมาณวันที่1 กรกฎาคม
วันที่ 1เนี่ย ครบ2 เดือน
ครับทางพวกเราชาวเกษตรอาสามาช่วยแก้ไขปัญหาในการปลูกแตงโมในครั้งนี้นะครับ ลักษณะของยอดของเถาของต้นเนี่ยดีขึ้นมาอย่างไรบ้างครับลุงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ใบงามยอดใหญ่
ครับ
ก็มันพอมาฉีดได้3 วันแล้วออกเลย
อ๋อ
ตอนแรกมันยังยอดเล็กอยู่
ตอนนั้นแค่3 วันเอง นี่เราเห็นผลเร็วมากเลยนะ
มาฉีดตอนที่ไว้ลูก
ครับ
กำลังมีลูก
อ่า
พอเราฉีดปั๊บเนี่ยเช้ามายอดมันจะขาว
อ่า
มันจะขาวแล้วแต่นี้พออีกสักวาง มันก็จะแตกใบใหญ่ใบอ่อนใบผิว
อืมครับ
พอมันเหลืออยู่อีกประมาณออกมาได้แขนหนึ่งอะ แล้วพออีกอาทิตย์หนึ่งเกือบชนเลยได้ถึงลูกไว้ไง
อืม ครับ
ฉีดหนเดียวนะพอหนสองพอชนก็ฉีดอีกหนหนึ่ง
ครับ ครับของลุงหวัดทำแตงเนี่ยเขาเรียกว่าแตงไว้เถาเดียวหรือตัดยอดยังไงครับ
เถาเดียวต้นเดียวแต่ว่าตัดยอด
นะครับ
เอาตัดยอดอย่างเดียวแขนงไม่เด็ดแขนงไว้ลูก
อ๋อเราตัดยอดออกยอดแม่นะ
เอาไว้สี่แขนง
แล้วเราก็ เราไว้สีแขนงนะครับแล้วแขนงหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ยเราเอาไว้ประมาณกี่ลูกครับ
แล้วแต่มันติดเราก็ไว้เราไม่เคยปิดเลย
อ๋อติดนี่คือติดเรียกว่าเอาไว้หมดเลย
ไว้หมดเลย
อ๋อครับครับ แต่ถ้าเรามีการเลือกเอาไว้ ในปริมาณที่จำนวนน้อยเนี่ยลูกก็จะใหญ่เยอะยิ่งกว่านี้เนาะอ่า
ใหญ่แต่เนี้ย ถ้าเถาแม่ เราต้องตัดออก
ครับ
นี่แขนงเราไม่ต้องตัดลูกทิ้ง
อืมครับ
ติดแล้วเอาไว้เราจะมีนะว่าเด็ดทิ้งอยู่ไอ้ลูกเบี้ยวมัน
อ่า ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ออก
ครับ
มันจะได้ติดเอาใหม่
อ๋อ
ดกดี
ลูกดกด้วยนะ
ครับ
หมายถึงว่าติดลูกนะคือติดเยอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ลูกเองก็แต่ละลูกได้ทรงสวยด้วย
ครับทรงใหญ่ยาว
ใช่ไหมครับ อืมทรงใหญ่ยาวแล้วก็ขยายลูกได้เร็ว
นะ
อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
อ่า ฉีดพ่นห่างกันกี่วันครับที่เอามาใช้เนี่ยฮะ
อาทิตย์หนึ่งฉีดที
อาทิตย์ละครั้งเนาะ
ครับ
ฉีดมาทั้งหมดกี่ครั้งจนกระทั่งตอนนี้ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยนะครับ
3 ครั้ง
ฉีด3 ครั้ง เห็นลูกเยอะๆอย่างนี้แล้วเฉลี่ยต่อไร่ดูแล้วเนี่ยน่าจะได้สักกี่คันรถครับลุงที่ตัวเองคิด
ก็กะว่า10 กว่าไร่นี่กะเอา10 คันรถ
อ่า พื้นที่ประมาณกี่ไร่นะ15 ไร่
15 ไร่
อ่า
เฉพาะแตงดีนะแต
ครับ
งปัดไม่ได้คิด
อ๋อ
รู้ละวันตัดน่ะจะรู้ได้กี่คันแต่นี่เรากะเอา
อ่า ครับ อาการใช้ปุ๋ยลุงหวัดใช้ปุ๋ยปริมาณมากน้อยยังไงครับลุง
ปุ๋ยเนี่ยหมดไป ใส่ไป5 ลูก
ปุ๋ยใส่ไป5 ลูก
ครับ
หมายถึงว่ารวมทั้งหมดเลยนะ
ถ้ารวมที่หว่านพื้นนั่นมันอีก5 ลูกเป็น10ลูก
อ๋อ
ลดน้อยกว่า
แล้ว
เพราะตามหลักเราจะใส่ไร่ละลูกทั้งหมดรวม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าบานมาทั้งต้นเลยนะ
ครับครับ
15 ลูก
อืม
แต่นี่เราเลยหว่านทั้งพื้นทั้งใสนี่10 ลูก
ครับอ๋อก็ลดปุ๋ยลงไปได้5 ลูกเลย
ลดลงไป5 ลูก
เนาะ 5 ลูกก็เรียกว่าเป็นหลายพันแล้วใช่ไหมลุง
ครับ
ค่อนครึ่งหมื่นแล้วนะ ยากันลูกแตกยาสร้างเนื้อเร่งหวานเร่งสีเนี่ยไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่
ไม่มีเลยนะฮะ นี่
ก็ลองดูไร่นี้เอาไปใส่ไร่นู้นอย่างเดียว
ไล่เปรียบเทียบอีกแปลงหนึ่งอันนั้นเราใส่เต็มที่เลยนะครับแต่เราไปดูมาแล้วลูกก็ถือว่ายังสู้แปลงนี้ไม่ได้นะครับ พอดีมีฝนตกด้วยนะลุง
ก็ฝนตกอาทิตย์หนึ่ง
นะครับ ฝนตกติดต่ออาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลย
ตอนนี้ไม่มีแสงแดดแตงก็เลยใบมันก็จะยุบไปหน่อย
นะครับ ไม่มี อันนี้คือปัญหาที่ลุงหวัดกำลังเจอ ลุงหวัดคิดว่าตัวเนี้ยสามารถมาช่วยเรื่องของการลดต้นทุนให้ลุงหวัดได้ดีมากน้อยยังไงครับ
ก็ <coughs> ลดทุนเยอะยาก็ไม่เปลืองยาไม่ธรรมดานะยาเนี่ย
ครับ
แต่ฮอร์โมนเลยไม่ได้มาใส่
อืม
ใช้แต่เชื้อราก็ยาฆ่าแมลงก็
ครับ
ฮอร์โมนตัวนี้
ครับ
ยาตัวของน้ำเหลืองนี้
อย่างอื่นไม่ได้ใส่เลยแม้แต่ตัวเดียว
ไม่ได้ใส่
จากที่ได้ลองเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาแก้ไขทดสอบในแปลงของลุงหวัดแล้วนี่นะครับลุงหวัดมีความมั่นใจยังไงอยากฝากบอกคนที่ดูเพื่อเอาไปแก้ไขให้ได้ดีเหมือนที่เราใช้แล้วได้ผลเนี่ยนะครับอยากให้ลุงหวัดฝากบอกนิดนึงครับลุงหวัดครับ
ใช้แล้วได้ผลดีไม่ต้องกลัว
ครับ
เพราะฉีดปั๊บลูกใหญ่ๆงามใบมันจะยาว
ครับ
นี่ใช้ลงทดสอบดูใช้แค่อย่างละขวด
ฮะ
ทดสอบดู10 กว่าไร่ มันก็ดีนะ
เราใช้ไปแค่2 ชุดเองด้วยเนาะ
เราใช้ต้นมือนะอาจจะดีกว่านี้
ใช่
แปลงที่ไม่ได้ใช้นั่น10 กว่าไร่ได้8 คัน
ครับ
ถ้าแปลงนี้10 กว่าไร่ได้10 คันก็ดีกว่าแปลงนู้น <laughs> ไร่เนี้ยที่ทำมาเนี่ยลูกเยอะกว่าทุกไร่
เอาเหรอ อ๋อ
ที่ตัดไปทีแล้วนั่นน่ะไม่ได้ใช้ยาตัวเนี้ยลูกไม่เยอะเท่านี้
อืม แล้วแปลงนี้จากที่เคยทำเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่เยอะอย่างนี้
ไม่เยอะเขา
แล้ว
ทำกันน่ะ
ครับ
ได้7 คัน 8 คัน
แล้วฮะ อ๋อ
ที่เขามาทำนะพวกมาทำรุ่นก่อนนะ
ครับ
ปีหนึ่งทำหนหนึ่งปีทำหนตรงเนี้ย
ครับอืม
ตอนแรกมาไม่มีลูกนะ
ครับ
พอใบยุบแล้วเห็นลูกวบเลย
อืม
ฟักทองเห็นไหมฟักทองไม่เป็นไร ขนาดลูกสาวตัดยอดเมื่อวานเนี่ย
ฟักทองนี่ก็ใบใหญ่เขียวเลยนะครับ อ่า นี่ลักษณะลูกก็คือเรียกว่ามีนวล คลุมผิวสวยเลยนะครับ
ครับ
นวลแบบสีขาวเนี่ยนะคลุมผิวสวยเลยฮะ
ไม่ไส้ไม่แตกไส้ดี
อืม อืม
ถ้าแตกไส้แตกมันจะดังบุ๊บุ๊
นี่เนื้อแน่นเลยนะ
เนื้อแน่น
ครับ
มันจะเขียวดีไง ถ้าจะตัด วันนี้มันก็ตัดได้เท่าแก่มันกลัวไม่แก่แต่แตงมันแก่แล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อจริงๆนี่ลุงดูนี่คือแก่แล้วใช่ไหม ตัดได้แล้วในวันนี้นะ
ตัดได้วันนี้ก็ตัดได้แล้วนี่ถ้าแก่มันเลื่อนไปวันที่1ก็เว้นไปวันหนึ่งไม่เป็นไร29เราจะตัด29นี่30ก็ที่1ก็วันตัดอยู่แล้ว
ครับ วันนี้28 28 29 30 31 1
เขาจะให้แก่เยอะๆไงเท่าแก่นะ
อ๋อ
ทีนี้เขาจะไม่เอาออกอยู่มีดนี้ไงอยากไม่เอาออกเป็นมีดสอง เนี่ย
เออลูกส่งประมาณเกือบกิโลหนึ่งได้มีสองอะนะ
กิโลกว่า2 โลเดี๋ยวเราพอตัดพวกนี้นี่มันก็โตไง พอใบมันยุบแต่ว่าเถามันกินน้ำอยู่ เนี่ยมันขนาดแถวเดียว แต่นี่แขนงมันออกสองแถบไง มันได้เนื้อหนึ่งว่าเนี่ยเห็นไหมแถวเดียว50 เซนนะ
ครับ
แต่นี่แขนงมันมี4แขนง เราก็จะมี2แขนงทางนู้น2แขนง
อ๋อ
ทีนี้มันก็มีลูก กอกหนึ่งมีลูก3ลูก4ลูกอย่างนั้นนะ
อืมครับ
ถ้าปลูก2แถวมันก็แน่น มันลูกไม่ใหญ่ เนี่ยถ้ามันได้ไร่ละคันก็ฟุกอ่ะ
อ๋อครับ
ร่องละคันแหละเนี่ยกะนี่นะ
ครับ
ถ้าแตงระดับเนี้ย
ก็ขอบคุณลุงหวัดมากครับที่ให้ข้อมูลดีๆอย่างนี้กับพวกเราเพื่อนำไปช่วยแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกอาชีพแตงโมในรายอื่นๆต่อไปให้แก้ไขปัญหาได้เหมือนอย่างลุงหวัดนะครับขอบคุณมากครับลุงหวัดครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ